สวัสดีค่ะ ณัฐติมานะคะ อยู่ เอ็ม เอส สิบห้า ซี ค่ะ วันนี้เสนอผลงานการกลยุทธ์การแข่งขันนะคะ ในธุรกิจอุตสาหกรรมการบริการโลจิสติกส์ภายในประเทศไทยนะคะ ตัวอย่างเคสกรณีศึกษานะคะ ก็เป็นของบริษัท Eternity Grand Logistics นะคะ ซึ่งข้อมูลบริษัททั่วไปคือประกอบด้วย สี่ กลุ่มธุรกิจหลักด้วยกันนะคะ โดยมีวิสัยทัศน์ต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Logistics Solution นะคะของประเทศไทยค่ะ ดูแนวโน้มอุตสาหกรรมและสภาพปัญหานะคะ โดยที่ดูจากมูลค่าเพิ่มทางอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในประเทศไทยเนี่ยมีอัตราเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อปี มูลค่าปี ห้าสาม อยู่ที่เกือบ สี่ร้อย พันล้านบาทนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันสะท้อนให้เห็นถึงความน่าสนใจในส่วนของอุตสาหกรรมนะคะ ดูจากปัญหาที่ทำให้เข้ามาศึกษาในกรณีศึกษานี้นะคะ ก็คือจะทำให้เห็นว่ารายได้ของบริษัทเนี่ยมีค่อนข้างสูงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าต้นทุนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงตามด้วยเช่นกัน โดยเฉลี่ยที่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ทำให้กำไรในแต่ละปีเนี่ยบางมากนะคะ โดยในบางปีเนี่ยมี ในอัตราส่วนที่ค่อนข้างขาดทุนนะคะ เนื่องจากว่ามีจำนวนคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเข้ามาในอุตสาหกรรม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นธุรกิจรายเล็กนะคะ โดยที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นคู่แข่งต่างชาติที่ มีศักยภาพสูงนะคะ อย่างเช่น ดี เอช แอล นะคะ ตัวนี้ทำยังไงเราถึงจะลดต้นทุนทำให้บริษัทเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันได้เปรียบคู่แข่งมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็นำเสนอกลยุทธ์นะคะ ในส่วนของการเจาะตลาดนะคะ พัฒนาตลาดเพิ่มรายธุรกิจใหม่ๆนะคะ เพื่อ รองรับการขยายตัวนะคะของลูกค้า โดยเฉพาะการที่ประเทศไทยนะคะ ก้าวก้าวเข้าสู่ใน เอ อี ซี ในไม่ช้านี้นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกลยุทธ์ในส่วนของการลดต้นทุนที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ทำให้สามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดีมากขึ้นนะคะ ตัวนี้กำไรของบริษัทเนี่ยก็จะสามารถ เพิ่มสูงมากขึ้นด้วยการที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามานะคะ และบูรณาการเชื่อมโยง ระหว่างต้นน้ำปลายน้ำนะคะ ก็คือทั้งซัพพลายเออร์นะคะ อย่างผู้ผลิตน้ำมันต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้น้ำมันเป็นปัญหา ที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมีความผกผัน แล้วก็มีอัตราการปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปีนะคะ ตัวนี้ นอกจากจะการนำ เทคโนโลยีนะคะมาเชื่อมโยงนะคะ ทั้งซัพพลายเออร์เองก็ตัวลูกค้าเนี่ยมันก็อย่าง ตัว อี อาร์ พี นะคะเป็นเทคโนโลยีนำสมัยนะคะในการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าผลระยะยาวเนี่ยจะสามารถทำให้เราเชื่อมโยงทั้งต้นน้ำและปลายน้ำของเราได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะ มันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้ตรงเวลามากขึ้นค่ะแล้วก็สามารถคาดการณ์ ปริมาณความต้องการและการใช้งานของลูกค้าที่ค่อนข้างแม่นยำมากขึ้นทีนี้ มันก็จะทำให้การขนส่งเที่ยวเปล่านะคะที่จากเดิมมีทั้งไปและกลับแล้วขากลับเนี่ยขนเที่ยวเปล่ากลับมาเนี่ยก็จะหมดไปนะคะทำให้สามารถประหยัด ทรัพยากรน้ำมันนะคะแล้วก็ลดต้นทุนได้อย่างมากขึ้นนั่นเองค่ะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการขั้นตอนแล้วก็ ฝ่ายในฝ่ายต่างๆของบริษัทนะคะเพิ่มศักยภาพความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กรนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ